สวัสดีครับ พบกับผมช่องเคาะบอลนะครับ ที่จะมาเคาะบอลประจำวันพฤหัสที่ สิบสอง ธันวานะครับ วันนี้ก็คัดคู่จากศึกยูโรป้ามาให้ทั้งหมด หก คู่เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่เมื่อวานผมให้เข้าไปถึง สี่ คู่เลยครับ เจ้าหนึ่งครับ แล้วก็ตายไปสอง ก็น่าเสียดายตรง สอง คู่ที่ตายนะครับ เพราะว่าข้ามไปนิดเดียวเองครับ ส่วนคู่ที่ข้ามกำแพงนะครับ ก็จะเป็นคู่ของบาร์ซ่าพบกับดอร์ทมุนด์นะครับ คู่นี้ก็บาร์ซ่าเฉือนชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ สามประตูต่อสองครับ ผมให้อยู่ต่อบาร์ซ่าที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็เฮกันไปครับคู่นี้ ส่วนคู่ถัดมาครับเป็นยูเวนตุสกับแมนซิตี้นะครับ ยูเวนตุสก็สามารถตบแมนซิตี้ได้ครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับคู่นี้ แต่ผมให้อยู่รองยูเว่นะครับที่ ศูนย์จุดห้า ก็เฮไปครับคู่นี้ ส่วนคู่ถัดมาครับเป็นอาร์เซนอลพบกับโมนาโกนะอาร์เซนอลก็สามารถตบโมนาโกไปได้ สามประตูต่อศูนย์ครับก็เฮกันไปครับคู่นี้กันแบบจุกๆด้วย ส่วนคู่ วี พี ประจำวันของเรานะครับก็เป็น เอ ซี มิลานพบกับเซเวนาชเวด้านะครับ ผมให้ไปทาง เอ ซี มิลานต่ำนะครับ ก็เฮกันไปครับคู่นี้ข้ามกำแพงกันไปแบบพอดิบพอดีเลยครับ คู่ วี พี ของผมก็เข้ามา สาม วันติดแล้วนะครับ และก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้ แล้วก็ชุดบอลที่ผมคัดให้กันเน้นๆแบบวันต่อวันเลยนะครับ รบกวนแอดมาได้เลยนะครับที่ แอท เค บี สามสาม ครับ แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วย ส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับ ก็จะเป็นคู่แรกครับ กลาสโกว์เรนเจอร์พบกับสเปอร์ คู่ที่สองครับ วิกตอเรียพาวเซนพบแมนยู คู่ที่สามครับ โรม่าพบบลากา คู่ที่สี่ครับ มาโม่พบกาลาตาสลาย คู่ที่ห้า อาแจ็กพบลาซิโอ และคู่สุดท้ายครับ โอลิมปิกลียงพบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ ส่วนคู่ วี พี ประจำวันของเราก็จะเป็นปอร์โต้พบกับมิทิแลนด์นะครับ เตะกันเวลาตีสาม และก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวัน เป็นการพบกันระหว่างกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับ ขอเรียกสั้นๆว่าเรนเจอร์ก็พอนะครับ พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับ เตะกันเวลาตีสาม ราคาแรกเปิดมาให้สเปอร์ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ตารางคะแนนของคู่นี้ครับ ทางฝั่งของเรนเจอร์อยู่อันดับแปด แข่ง ห้า นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ยิงได้ สิบสอง เสีย หก มีอยู่ สิบ แต้ม ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับ ก็อยู่อันดับติดๆกันเลยครับ อันดับ เก้า แข่ง ห้า นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ยิงได้ สิบ ครับ เสีย หก เท่ากันเลยครับ มีอยู่ สิบ แต้ม แต่ลูกได้เสียน้อยกว่า สอง ลูกนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับ เคยพบกันอยู่ สอง ครั้ง ก็เป็นสเปอร์ชนะเรนเจอร์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วก็เรนเจอร์ชนะสเปอร์ สองศูนย์ ครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเรนเจอร์ครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับ ฟอร์มค่อนข้างดีเลยครับ ชนะลอสเคาน์ตี้ สามศูนย์ ชนะคิวมานอก หกศูนย์ ชนะเซนต์จอห์นสโตน หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะนีส สี่หนึ่ง ครับ รวมไปถึงเสมอกับดันดี หนึ่งหนึ่ง ครับ นัดที่ข้ามแผงได้จะเป็นนัดที่ชนะลอสเคาน์ตี้ คิวมานอก และก็นีสครับ ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เสมอ สอง ครับ แพ้เชลซี สามสี่ แพ้บอร์นมัธ ศูนย์หนึ่ง เสมอฟูลแลม หนึ่งหนึ่ง เสมอโรม่า สองสอง และก็ชนะแมนซีได้ครับ สี่ศูนย์ นัดที่ข้ามแผงได้ก็แน่ๆเลยครับ นัดเดียวแล้วก็ คือนัดที่ชนะแมนซีครับตัวหลักๆนะครับที่เข้าจะลงของเรนเจอร์ก็จะมีแจ็คบัตแลนด์ เจมส์ทาวเนีย จอห์นซูต้า เลออนบาโรกัน เยฟเต้ นิโคลาลาสกิน ยานิตฮากี้ วาคาฟเซอร์นี่ โมฮัมเหม็ดดิโอมองเด แฮมซาอิกามาเน่ และก็ดานิโลเปเรล่าครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับก็จะมีเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ เปโดปอโร ลาดูดากุซิน อาชีเกร เดสตินีอุโดกี้ ปาเปซา โรดิโกเบนตันกู อีบิซูมา แบนแนนจอห์นสัน วิลเลียมแลงแซง และก็ซอนฮึงมินครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้แมตช์นี้ทีมเยือนอย่างสเปอร์ครับมีแววปลดล็อกกำลังชัยชนะสูงมากครับแม้จะไร้ชัยสี่รวดสี่เกมท้ายทุกรายการครับแต่ด้วยความกดดันสูงของกุนซืออังเก้ปอสเตโกคูนะครับที่หากล้มเหลวอีกก็มีโอกาสไม่น้อยครับที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งแน่นอนว่าเกมนี้เน้นเป็นสองเท่าครับอีกทั้งทางด้านของปอสเตโกคูครับก็เคยคุมกับเซลติกปะทะกับเรนเจอร์มาแล้วฉะนั้นก็น่าจะพอรู้ข้อมูลอยู่บ้างนะครับอย่างไรก็ดีครับแนวรุกของไก่ไดทองก็ยังคงอุดมไปด้วยความจัดจ้านและอันตรายอยู่ดีครับเชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างเรนเจอร์ก็อาจจะต้องเจอความกดดันแบบเต็มกราฟแน่นอนดูทรงแล้วอาจจะเฉือนวิวให้กองเชียร์ได้ลุ้นกันหน่อยครับแต่การันตีเรื่องความเดือดและสกอร์สูงได้เลยครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้สเปอร์ชนะไปด้วยสกอร์สามต่อสองครับให้อยู่ต่อสเปอร์ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างวิกตอเรียพาวเซนนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเช่นเดียวกันครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าราคาแรกเปิดให้แมนยูต่อหนึ่งลูกครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับในศึกยูโรป้าวิกตอเรียพาวเซนครับอยู่อันดับสิบสามแข่งห้านัดชนะสองเสมอสามครับแพ้ศูนย์ยิงได้เก้าเสียเจ็ดครับมีอยู่เก้าแต้มส่วนแมนยูครับอยู่อันดับสิบสองครับติดติดกันเลยฮะแข่งห้านัดชนะสองเสมอสามแพ้ศูนย์ครับเช่นเดียวกันเลยครับแต่ยิงได้สิบเสียเจ็ดครับมีอยู่เก้าแต้มก็คือยิงได้มากกว่าหนึ่งลูกนั่นเองครับ head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดของวิกตอเรียพาวเซนครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับชนะคาวิน่า สองหนึ่ง เสมอเทเบลิเซ่ หนึ่งหนึ่ง ชนะยาโบนิก สามสอง ชนะดินาโมเคียฟ สองหนึ่ง ชนะฮาราเด็กกาโรโวเอครับ หนึ่งศูนย์ นัดที่ข้ามแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะฮาโรเด็กแล้วก็ดินาโมเคียฟครับส่วนนัดที่ชนะคาวิน่านี่ได้ครึ่งทางฝั่งของแมนยูมั้งครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับแพ้ฟอเรสต์ สองสาม แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง ชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ ชนะโบโลกิม สามสอง และก็เสมออิปสวิช หนึ่งหนึ่ง ครับนัดที่ข้ามแพงได้ก็แน่นอนครับนัดที่ชนะเอเวอร์ตันแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ตัวหลักๆนะครับที่ข้ามจะลงของวิกตอเรียพอลเซนก็จะมีวาราคาฟเยเมลกาลูคัสเซิร์ฟลูคัสคาวัสชิกซัวเล่ปาเวลซูอีริกเยกาและก็มาเตวีด้าครับทางฝั่งของแมนยูครับก็จะมีอังเดรโอนาน่าดูแซมาซาอุยแฮร์รี่แม็กไกวลิซันโดมาติเนสแอนโทนีคาเซมิโรบรูโน่ ฟ ร์นันเดสไทเลอร์มาเลเซียคาเซมิโร บรูโน่ ฟ ร์นันเดส และก็โจชัว เซิร์กซี่ครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เจ้าบ้านวิกตอเรียพาเซนครับดูดีเกินกว่าจะไม่มีแต้มในรังเหย้าของตัวเองครับเพราะพวกเขามาพร้อมกับผลงานไร้พ่ายเจ็ดแมตช์ทุกรายการครับและกำชัยไปถึงหกครั้งอีกด้วยแถมซัดไปถึงสิบสามประตูอีกทีเดียวจริงอยู่ครับที่มาตรฐานและชื่อชั้นค่อนข้างเป็นรองครับแต่อันดับในศึกยูโรป้าลีกตอนนี้ก็ไม่ได้หนีกับคู่แข่งมากนะครับเพราะว่าห่างกันแค่อันดับเดียวฉะนั้นพวกเขายังต้องเน้นเป็นพิเศษครับประกอบกับทีมเยือนอย่างแมนยูครับมีแวว rotation สูงมากครับเพราะสุดสัปดาห์ที่กำลังจะถึงมีคิวรุยเอติฮัดสเตเดียมครับพบกับแมนซิตี้ครับฉะนั้นบอกเลยว่าตัวหลักได้พักแน่นอกจากนี้ครับผลงานสองแมตช์ท้ายทุกเวทีก็ปราชัยรวดครับเสียไปถึงห้าประตูด้วยต้องยอมรับว่าช่วงหลังลูกทีมของบรูเบน อโมริมค่อนข้างมีปัญหาความผิดพลาดส่วนบุคคลสูงครับน่าจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยแบบขาดลอยก็ยากครับก็คงต้องรุ้นกันเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอที่สองประตูต่อสองครับให้อยู่รองวิกตอเรียพาลเซนที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เอ เอส โรม่าพบกับ Sporting Braga ครับในศึกยูโรปาลีกเช่นเดียวกันครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าราคาแรกเปิดให้โรม่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางฝั่งของโรม่าอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดครับแข่งห้านัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับยิงได้ห้าเสียห้ามีหกแต้มทางฝั่งของบราก้าครับอยู่อันดับสิบเก้าครับแข่งห้านัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับยิงได้เจ็ดเสียเจ็ดมีอยู่เจ็ดแต้มเฮดทูเฮดของทั้งคู่ครับเคยพบกันอยู่สามครั้งก็เป็นเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็โรม่าชนะบราก้า สามหนึ่ง แล้วก็บราก้าแพ้โรม่า ศูนย์สอง ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของโรม่านะครับชนะหนึ่งเท่านั้นเองครับแพ้สามเสมอหนึ่งครับชนะเลเช่ สี่หนึ่ง แพ้อาตาลันตา ศูนย์สอง เสมอสเปอร์ สองสอง แพ้นาโปลี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แพ้โบโลญญา สองสาม ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะเลเช่กับเสมอสเปอร์ครับทางฝั่งของบราก้าครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับเสมอเอสโตริล สองสอง ชนะ เอ วี เอส ฟุตบอล หนึ่งศูนย์ ชนะฮอฟเฟนไฮม์ สามศูนย์ ชนะไลซอน สองศูนย์ แล้วก็แพ้ลิสบอน สองสี่ ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะฮอฟเฟนไฮม์กับไลซอสครับตัวหลักๆนะครับที่คาดว่าจะลงของโรม่าก็จะมีไมซ์วิลล่า จันลูก้ามันชินีมาริโอ เอโมโซ เอวิเต เอนดิก้า ซาอุด อับดุลฮามิด เรอันโด ปาเรเดส เอนซอ เลอฟี นิโคลา ซาเลฟสกี้ ลอเรนโซ เปียกินี นิโคโร ปิซิลี และก็เอดอฟ โซมูโรดอฟครับทางฝั่งของบราก้าครับก็จะมีชาวเฟเรล่า ซิคูเนกาเต้ ไบอาเรเอมบี โรเจอร์ เฟอร์นิเนส วิกเตอร์ คาวันโย ชาวมูตินโย บิกตอร์ โกเมส ดิคันโด โนทอดา และก็เออร์มิน เอลอูอักซานีครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นโรม่าครับพวกเขามีผลงานในรายการนี้ได้อย่างย่ำแย่ครับ เพราะลงแข่งไปห้านัดคว้าชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นขณะที่ทีมเยือนอย่างบราก้าครับผลงานในรายการนี้ก็ขาดความสม่ำเสมอเช่นกันครับเพราะลงแข่งห้านัดก็เก็บชัยไปได้แค่สองเกมครับบ่งบอกว่าทั้งคู่ฟอร์มไม่ดีพอๆกันครับและผมมองว่าโรม่าครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านและพวกเขาเป็นทีมที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชมาใหม่ครับเป็นรานิเอลี่ครับและเพิ่งเก็บชัยชนะในเกมลีกมาได้หมาดๆครับกำลังมั่นใจอย่างแน่นอนดังนั้นเกมวันนี้ผมว่าแนะนำให้อยู่ฝั่งตอนน่าจะดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้โรม่าชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อโรม่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่ สี่ ของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างมันโมกับกาลาตาสลายครับในศึกยูโรปาลีกเตะกันเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าราคาแรกเปิดมาให้กาลาต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางฝั่งของมัลโมอยู่อันดับ สามสิบ ครับแข่งห้านัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สี่ครับยิงได้สี่เสียสิบมีอยู่สามแต้มส่วนทางฝั่งของกาลาครับอยู่อันดับสี่เลยครับแข่งห้านัดชนะสามเสมอสองแพ้ศูนย์ครับยิงได้สิบสามเสียเก้ามีอยู่สิบเอ็ดแต้มเฮดเวทของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางด้านมันโมนะครับก็ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับชนะลิกาหนึ่งศูนย์เสมอทอนสแลนด้าครับ สองสอง แพ้เฟเรนวารอสครับ หนึ่งสี่ ชนะบอมมาปอสคาน่าครับ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้เบสตัส หนึ่งสอง ครับไม่มีนัดไหนที่ข้ามกำแพงได้เลยนะครับยกเว้นนัดที่ชนะลิกาครับได้ครึ่งทางฝั่งของกาลามั้งครับก็ชนะสามครับเสมอสองชนะชีวาสปอร์ สามสอง เสมออียุปสปอร์ สองสอง เสมออักมาครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะโบดุมสปอร์ หนึ่งศูนย์ ชนะซัมซุนสปอร์ สามสอง ครับนัดที่ข้ามแพงได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับอียุปสปอร์นะครับตัวหลักๆนะครับที่คาดว่าจะลงของโมโม่ก็จะมีแอนเดอร์สคริสเตียนเซนครับยืนกลางรุกอยู่ข้างหลังเอริกบัตแทมครับกองหน้าตัวเป้าส่วนทางฝั่งของกาลาครับก็จะมีดิสเมอร์เทนครับกับวิกเตอร์โอซิเมนนะครับเป็นความหวังตรงแดนหน้าก็ขอสรุปนะครับคู่นี้มันโมครับเล่นในบ้านกันอย่างดุดันครับหลังจากชนะสี่เกมติดทุกรายการครับแต่ก็ผ่านได้แค่คู่แข่งร่วมลีกเท่านั้นครับหากว่าเฉพาะสถิติในรายการนี้ปรากฏว่า แพ้ห้าแมตช์รวดนะครับในถิ่นแบบยังไม่ยิงใครไม่ได้ด้วยครับเสียไปถึงแปดลูกส่วนทีมเยือนอย่างกาลานะครับเข้าวินได้นอกรังได้สามจากสี่ทริปล่าสุดทุกรายการครับทว่าสะกดชัยนอกรังยูโรปาลีกไม่เจอมาห้าทริปเช่นกันครับแต่ก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับแถมเผชิญหน้ากับทีมใหญ่มาเกือบหมดครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้กาลาชนะด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อกาลาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ คู่ที่ห้าของวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับพบกับลาซิโอในศึกยูโรปาลีกครับเตะกันเวลาตีสามราคาแรกผมให้อาแจกต่อ ศูนย์จุดสองห้า นะครับตารางคะแนนของคู่นี้ครับอาแจกอยู่อันดับหกครับแข่งห้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบสามเสียแค่สามเท่านั้นมีอยู่สิบแต้มส่วนทางฝั่งของลาซิโอครับหลังจากฝูงศึกยูโรป้าครับแข่งห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ครับยิงได้สิบเอ็ดเสียสองมีอยู่สิบสามแต้มเฮดเวทของทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาแจกครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับแพ้อาเซตอักมา หนึ่งสอง เสมออูเทรค สองสอง ชนะ เอ็น เอ ซี ไมเมเกนครับ สองหนึ่ง แพ้เรอัลโซเซดาด ศูนย์สอง แล้วก็ชนะซาโวครับ สองศูนย์ นัดที่ห้ามแพ้ได้ก็เป็นนัดเดียวเลยครับที่ชนะไนเมเกนครับ และก็ดันได้ครึ่งด้วยนะครับคู่นี้ทางฝั่งของลาซิโอครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับชนะนาโปลี หนึ่งศูนย์ ชนะนาโปลี สามหนึ่ง แพ้ปาม่า หนึ่งสาม เสมอลูโดโกเลส ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะโบโลญญา สามศูนย์ ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็นสามนัดที่ชนะเลยครับตัวหลักๆนะครับที่คาดว่าจะลงของอาแจกก็จะมีโยซิปซูตาเล่อาเมดคานคาปลานยอเรลฮาโดฟานเดนบูแมนจอร์แดนแฮนเดอร์สันเคนเนตเทเลอร์สตีเฟนเบิร์กฮุยวาลเวกฮอตและก็มิก้ากอตครับส่วนทางฝั่งของลาซิโอครับก็จะมีคริสตอสมันดาสมานูเอลลาซารีซามูเอลกิโกลูก้าปิเยกินีฟาโซลิดเดเลบาซิลูนิโคโรโรเวรารวมชาวนา เปโดเดียนี่นอสซิน และก็ตาติคอสคาสเตลานอสครับ ก็ขอสรุปเลยนะครับ คู่นี้อาเจกครับ ชุดนี้พวกเขาทำผลงานในรายการยูโรปาลีกได้ดีไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ครับ แต่เกมนี้บอกเลยว่าพวกเขาเจอกับงานยากอย่างแน่นอน เพราะทีมเยือนคือลาซิโอครับจ่าฝูงตารางยูโรป้าที่ทำผลงานในรายการนี้ได้ดีมากๆครับ เพราะพวกเขาลงแข่งไป ห้า นัดคว้าชัยไปถึง สี่ เกม และเนื่องจากลาซิโอเป็นทีมที่เล่นในรายการนี้ได้ดีมากๆครับ เกมรุกอันตรายโดยเฉพาะเปโดครับแนวรุกตัวเก่าที่ทำผลงานในรายการนี้ได้ดีครับ ยิงไปแล้ว สาม ลูก แมตช์นี้ผมเลยมองว่าพวกเขาจะไม่แพ้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอยู่รองน่าจะดีที่สุดครับ คู่นี้ผมให้สกอร์เสมอกันที่ สอง ประตูต่อ สอง ครับ ให้อยู่รองลาซิโอที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างโอลิมปิกลียงครับพบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกยูโรปาลีกเช่นเดียวกันครับเตะกันเวลาตีสามราคาแรกเปิดให้ลียงต่อ ศูนย์จุดสองห้า นะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับลียงอยู่อันดับ เจ็ด แข่ง ห้า นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับยิงได้ สิบสอง เสีย ห้า มีอยู่ สิบ แต้มทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับ สาม เลยครับแข่ง ห้า นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ครับยิงได้ สิบ เสีย ห้า มีอยู่ สิบสาม แต้ม head to head ของทั้งคู่ครับไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดของลียงครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับชนะองเช่ สามศูนย์ ชนะนีส สี่หนึ่ง ชนะคาราบัก สี่หนึ่ง เสมอแรง หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะแซงเอเตียน หนึ่งศูนย์ ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็น สาม นัดล่าสุดที่ชนะเลยครับทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตมั้งครับชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับเสมอเอาบวก สองสอง แพ้ไลซิก ศูนย์สาม ชนะไฮเดนไฮม์ สี่ศูนย์ ชนะมิทิแลนด์ สองหนึ่ง และชนะเบเมน หนึ่งศูนย์ ครับนัดที่ข้ามเต็มๆได้ก็นัดที่ชนะไฮเดนไฮม์ครับส่วนนัดที่ชนะมิทิแลนด์กับเบเมนนี่ได้ครึ่งตัวหลักๆนะครับที่คาดจะลงของลียงก็จะมีคลินตันมาตามุซานีกาเต้อับแบรวินิซุสซองดองแวตูแทนเนอร์สเทลมันกูรองตองโตริโซรายานแซกกี้อเล็กซองแดร์ลากาเซตมาริกฟูฟาน่าครับทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตครับก็จะมีนาธานคอลลินโรบินคอกอาตูเทียเตอร์นิวเอ็นคุนคูฟาเลสชาอีบี้มามูดดาฮูฮูโกลาซันอันสกาคานอฟโอมาร์มาชูแล้วก็ฮูโกเอคิติเก้ครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้รับประกันความสนุกได้แน่นอนครับสำหรับเกมนี้เพราะเป็นการพบกันของสองทีมที่ชื่อชั้นและขุมกำลังไม่ได้ต่างกันเลยครับบวกผลงานหน้าก็ดันโดดเด่นอีกด้วยครับจึงมั่นใจในว่าเกมนี้เดือดแน่นอนครับและส่วนตัวมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตครับผู้มาเยือนมีลุ้นแบ่งแต้มออกไปครับแม้ว่าสองเกมหลังสุดจะสะกดสะกดคำว่าชนะไม่ได้เลยครับแต่ภาพรวมยังถือว่าแข็งแกร่งและทำให้แมตช์นี้สู้ได้สนุกครับด้านลียงครับเจ้าบ้านท่านนี้คงจะต้องเน้นชัยชนะอย่างไม่ต้องสงสัยครับถ้าดูจากฟอร์มการเล่นตลอดแปดเกมที่ท้ายไม่แพ้ให้ใครเลยครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับนัดนี้เป็นการเจอกันระหว่างสองคู่แข่งต่างถิ่นต่างแดนครับแถมผลงานยังใกล้เคียงกันแบบนี้บอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่มีคำง่ายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับคู่นี้เลยให้เสมอกันที่สองประตูต่อสองครับให้อยู่รองแฟรงก์เฟิร์ตที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ วี พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างปอร์โต้กับมิทิแลนด์นะครับเตะกันเวลาที่สามสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมถึงชุดบอลที่ผมคัดให้กันเน้นๆเงินกันแบบจุกๆกันไปเลยนะครับรบกวนแอดมาได้เลยนะครับที่ แอท เค บี สามสาม ครับ แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกกลาสโกว์เรนเจอร์พบกับสเปอร์ครับผมให้สเปอร์ชนะสามต่อสองครับให้อยู่ต่อสเปอร์ที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สองครับวิกตอเรียพาลเซนพบแมนยูผมให้เสมอที่ สองสอง ครับให้อยู่รองวิกตอเรียพาลเซนที่หนึ่งลูกคู่ที่สามครับโรม่าพบบลากาผมให้โรม่าชนะสองต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อโรม่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สี่ครับมันโมพบกาลาตาสลายผมให้กาลาชนะสองต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อกาลาที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ห้าครับอาแจกพบลาซิโอผมให้เสมอ สองสอง ครับให้อยู่รองลาซิโอที่ ศูนย์จุดสองห้า และคู่สุดท้ายครับลียงพบแฟรงก์เฟิร์ตผมให้เสมอที่ สองสอง อีกแล้วครับให้อยู่รองแฟรงก์เฟิร์ตที่ ศูนย์จุดสองห้า และก็ขอย้ำอีกครั้งครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นนะครับที่ผมไว้วิเคราะห์ล่วงหน้าเท่านั้นเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดให้อีกทีนะครับเน้นๆทำเงินกันแบบจุกๆกันไปนะครับก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ